สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักเคารพรักทุกๆท่านนะคะ ช่องทวาทาหลอดสามเก้าหนึ่งขอต้อนรับทุกคน วันนี้เราจะมาทำนายดวงของผู้ที่เกิดนะคะ ในปี วัวปีฉลูนะคะ นักษัตรฉลูของเราดวงของคุณโดยรวมครึ่งปีหลังนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่ยิปซีไทยในการทำนาย แล้วก็จะมีข้อความจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากบอกมาถึงคุณนะคะ การดูดวงนี้ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัย อย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์รวมไปถึงคอมเมนต์ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปณเวลานี้นะคะ เรามาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะ ในเรื่องของในส่วนของนะคะ ดวงทั่วไปของผู้ที่เกิดในปีฉลูนะ ดวงโดยรวมนะคะของเพื่อนๆปีฉลูได้สามประสูติพระนารายณ์แล้วก็วิเภกเลือกข้างสามประสูติเพื่อนๆจะมีเรื่องดีเรื่องวิเศษนะคะ บางคนก็เป็นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการมีบุตรการตั้งท้องสิ่งดีๆที่คุณเฝ้ารอคอยกำลังสำเร็จผลนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเคยทำมาในอดีตนะคะ มีคนรักมีครอบครัวอาจจะตั้งท้องมีบุตรนะคะ มีการสมหวังในเรื่องของความรักก็ได้นะ รวมไปถึงการงานนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณเฝ้ารอคอยกำลังจะ เกิดขึ้นกำลังจะดำเนินมาถึงคุณพระนารายณ์นะที่นี้เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีบุคลิกดีนะคะ ไม่ว่าจะเดินเหินหรือทำสิ่งต่างๆ ทำสิ่งไหนก็ดี มักจะประสบความสำเร็จและดูดีในสายตาของผู้อื่นนะ บางคนเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็เป็นที่เคารพรักของผู้คน ลูกน้องบริวารนะคะ มี passion มีความคิดที่เป็นเลิศนะคะ มีความฉลาดวางตัวดี เป็นคนมุ่งมั่นแล้วก็มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะคะ บางครั้งพี่เพกเรื่องข้างเพื่อนๆอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับนะคะ ชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักเรื่องครอบครัวรวมไปถึงการงานนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะ คุณอาจจะเป็นช่วงที่ละล่ำละสักนะคะ ก็คือยังเลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไงดี จะดำเนินต่อไปยังไงดี ให้ลดทิฐิของตัวเองนะคะ แล้วก็อารมณ์รวมไปถึงความหุนหันพลันแล่น แล้วก็บางคนอาจจะดื้อมีการโต้เถียงโต้แย้งกับคนรอบข้างนะ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณอาจจะต้อง คิดหนักนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ
คุณอาจ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับจากนี้ให้คุณใช้สติในการตัดสินใจ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่หัวร้านดื้อรั้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่โต้เถียงโต้แย้ง สิ่งไหนก็ตามนะคะ ที่คุณคิดและทำพยายามหาคำปรึกษาจากบุคคลรอบข้าง แล้วก็ลดในเรื่องทิฏฐินะคะ ก็อาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าคนรอบข้างของคุณก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคุณได้ดี ธุรกิจการงานอาจจะกำลังเลือกตัดสินใจว่าจะทำต่อไม่ทำต่อจะไปต่อหรือจะทำสิ่งไหน บางคนก็ตัดสินใจว่าอาจจะเลือกงานใหม่นะคะ หรือเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีหัวคิดว่องไวนะคะ คุณอาจจะเลือกในสิ่งที่มันใช่ตัวตนของคุณ แล้วก็ทำให้คุณ ไปเจอกับความสำเร็จนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของการงาน การงานนะคะ คุณได้พาลีชินางมนโท พระพิฆเนศบัญชาแห่งอิศวร เพื่อนๆอาจจะมีเรื่องนะคะ ในที่ทำงานมีการโต้เถียงโต้แย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือความคิดที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ คุณก็ยัง คงอึดอัดในเรื่องของการทำงาน บางคนก็อาจจะมีในเรื่องอารมณ์ค่ะ อารมณ์ที่จุกจิกแล้วก็ขี้หงุดของคนรอบข้าง หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่อาจจะสร้างปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องงานให้กับคุณนะคะ คือคุณอาจจะเครียดช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณต้องคิดหนักนะคะ ในเรื่องการงานก็ระวังในเรื่องการกระทบกระทั่งนะกับคนรอบข้างนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณ บางคนก็เป็นคนที่ เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำงานให้กับตัวเองเป็นนายตัวเองนะคะ คุณอาจจะพบกับคู่แข่งหรือว่าคนที่ ทำงานในแบบเดียวกับคุณสายงานเดียวกันนะคะ อาจจะขโมยซีนนะคะ หรือว่าขโมยผลงานหรือเอาไอเดียแนวความคิดของคุณไปทำนะคะ ประมาณนี้นะ เหมือนกับ นะคะ ถูกแย่งซีนหรือขโมยซีนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าในไพ่การงานของคุณดีมากนะ พระคเนศแล้วก็บัญชาแห่งอิศวรนะคะ เพื่อนๆยังคงทำงานในสายงานที่ตัวเองทำยังไปได้นะคะ แล้วก็ไปได้ดีด้วยนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ตัดสินใจอย่างพี่เพกเลือกข้างเมื่อกี้เปลี่ยนงานมา คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ เป็นเหมือนกับงานที่ใช่ตัวตนของคุณนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการสอนการเขียนการแนะนำให้ความรู้การอบรมนะ แล้วก็ บัญชีธนาคารในเรื่องการเงินนะคะ ค่อนข้างให้ผลดี คนที่จะไปสอบชิงทุนเกี่ยวกับการงานหรือสมัครงานก็มักจะได้ผลนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีการขอพรในเรื่องงานก็ได้นะ เพื่อให้คุณมีหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้น หรือธุรกิจการงานนะคะ ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น หรือไปต่อได้ในสถานการณ์แบบนี้นะ พระพิฆเนศนะคะ ก็ได้รับพรได้รับความโชคดี บัญชาแห่งอิศวร คุณอาจจะเจองานที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสในเรื่องการงาน ตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่คุณ แต่ว่าอยู่ดีๆก็เป็นตำแหน่งที่คุณได้นะคะ หรือโอกาสเนี้ยยังอาจจะมาไม่ถึงคุณ คุณอาจจะยังไม่พร้อม แต่อยู่ดีๆคุณก็ได้รับโอกาสนี้นะคะ ซึ่งที่จริงแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เป็นเรื่องวิเศษเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณ ให้คุณศึกษาหาความรู้นะ พระคเนศให้ศึกษาหาความรู้แล้วก็ใส่ใจในสิ่งที่คุณจะทำนะคะ บัญชาแห่งอิศวร โอกาสประสบความสำเร็จของคุณสูงมาก บางคนก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องงาน แล้วก็อาจจะเป็นงานในบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคน งานที่เกี่ยวข้องกับ เหมือนกับสายธรรม หรือเป็นงานที่คุณจะทำเกี่ยวกับ นะคะ การให้ความรู้หรือว่าหมอดู หรือว่าเป็นงานที่จะต้องทำคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่ให้ผลดีนะ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูในเรื่องของการเงิน ไพ่การเงินของเพื่อนๆนะ เพื่อนๆได้พระอินทร์ทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดาหนุมานปราบมายราบนะคะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เป็นผู้มีบุญมีวาสนา เป็นเจ้าของกิจการก็มักจะประสบความสำเร็จ บางคนเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงแม้ว่าในช่วงต้นนะคะ ต้นชีวิตของคุณหรืออาจจะลำบากมาก่อนนะ ชีวิตมักจะประสบความสำเร็จได้ได้ดีตอนย่อนปลายชีวิตของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใครก็ตามที่ชอบไหว้พระปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะคะ ให้ผลดีกับคุณมากๆพระอินทร์ณที่นี้นะ เป็นคนที่คุ้มครองนะคะ ปกป้องให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคและอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าจะเกิดเหตุร้ายกับคุณเหตุใดขึ้นกับคุณ คุณมักจะรู้แล้วมีคนมาบอกมาเตือนคุณเสมอนะคะ ถ้าบวชหรือปฏิบัติธรรมก็จะให้ผลดีเป็นนักบวชนักพรตดวงแคล้วคลาดเป็นดวงที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์นะโดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะ คุณเป็นคนที่มีเงินใช้ไม่ขาดสายไม่เคยฝืดไม่เคยเคือง ไม่ว่าจะทุกข์ร้อนไม่มีใช้ในช่วงไหนก็มักจะมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเสมอนะคะ คนปีฉลูนะคะ การเงินก็ยังคงไปได้แล้วบางคนก็ไปได้ดีด้วยนะคะ ทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดาเพื่อนๆนะอาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือเป็นสายเปย์นะคะ พบรักเกิดความรักอาจจะ นะทุ่มเทให้กับความรักโดยใช้เงินทองหรือทรัพย์สินที่ตัวเองมีเพื่อนๆที่กำลังจะแต่งงานอย่างที่บอกคุณก็ต้องเก็บหอมรอมริบในส่วนนี้นะคะอาจจะต้องประหยัดการใช้เงินหรือว่าอาจจะเสียเงินใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่วงกลางปีหรือว่าสิ้นปีนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าที่คุณจะแต่งงานนะ หนุมานปราบมายราบนะที่นี้เพื่อนๆเป็นคนที่อย่างที่บอกนะมีความโชคดีในเรื่องการเงินนะคะสิ่งใดที่สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นภายใต้สภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ณเวลานี้นะใครหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาถึงแม้คุณจะมีปัญหาคุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้นะคะการเงินของคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหลายๆคนนะ แล้วในทางกลับกันนะคะคุณอาจจะมีเงินมีทองนะคะได้รับสิ่งของของขวัญนะคะหรือว่าโอกาสทางด้านการเงินจากคนรักนะทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดาบางคนก็มีแฟนเป็นคนมีเงินนะคะหรือตัวคุณเองก็เป็นคนมีเงินทั้งมีการช่วยเหลือเขาและเขาก็อาจจะช่วยเหลือคุณถ้าเดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะคุณสามารถที่จะให้คนรักของคุณช่วยเหลือหรือว่าประมาณว่าคนที่มีครอบครัวนะคะก็อาจจะ เป็นคนที่ คนรักเลี้ยงดูหรือให้เงินนะคะอุดหนุนจุนเจือคุณเสมอนะค่อนข้างที่จะ ไม่ฝืดเคืองในเรื่องการเงินนะคะต่อไปเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ได้เผากรุงลงกาพาลีได้ชัยแล้วก็วานรถมทะเล ในส่วนของความรักก็ยังคงไปได้นะคะบางคนก็เป็นคู่ชีวิตคู่รักที่แน่นหนานะคะในความสัมพันธ์เผากรุงลงกาไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากับคนรักคนในครอบครัวนะคะคุณก็จะผ่านในช่วงนี้ไปได้พาลีได้ชัยพยายามนะคะ เหมือนกับให้โอกาสในความคิดและอิสระในการที่จะตัดสินใจกับคนรักบ้างนะพาลีได้ชัยคุณอาจจะ ขอโทษนะเหมือนกับ กดดันเขามากเกินไปนะคะหรือว่าคุณอาจจะให้เขายอมคุณมากเกินไปนะทีเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนรักอยู่ใต้อำนาจหรือว่าคนรักนะคะคอยที่จะต้องตามใจคุณเสมอนะคะบางครั้งเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดกันแล้วก็อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะวานอนถมทะเลยังไงความรักของคุณก็ไปได้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยทุกหน่อยแต่ความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงเป็นความรักที่มั่นคงและยืนยาวนะคะให้ระวังนะคะมีเกณฑ์ที่คนรักของคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเขาอาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจทุกข์ร้อนหรือเกี่ยวกับนะคะ ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะต้องไปดูแลแล้วก็วิตกกังวลนะหรือไพ่อาจจะสลับกันได้อาจจะเป็นตัวของคุณก็ได้นะคะที่ค่อนข้างจะอึดอัดและไม่สบายใจหงุดหงิดในช่วงนี้นะให้คุณพยายามใส่ใจและดูแลคนรักนะคะส่วนคนที่เป็นคนโสดนะคนที่ยังไม่มีคนรักนะคะคุณอาจจะต้องสูญเสียความรู้สึกนะคะกับใครมาหลายๆคนนะในลักษณะของคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่านะคะบางคนก็เผากรุงลงกานะที่เนี้ยคุณอาจจะปฏิเสธอย่างแน่นอนอย่างยืนยันนะคะว่าจะอยู่คนเดียวหรือบางครั้งก็ขี้เกียจทะเลาะขี้เกียจมีปัญหาในเรื่องรักสามเศร้าหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่ จะอยู่แบบนี้บางคนก็ถ้าฉันมีคนรักพาลีได้ชัยนะคะก็ขอเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์เป็นคนคุมเกมนะความรักของคุณนะคะคุณต้องการคนรักที่เชื่อฟังคุณแล้วก็ไว้ใจรวมถึงต้องตกอยู่ในอำนาจของคุณแล้วก็เป็นคนที่ถ้ารักใครชอบใครมักจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คนที่ตัวเองต้องการมานะคะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยคุณก็ยอมนะ บางทีการที่เราให้คนรักอยู่ในอำนาจของเราหรืออาจจะเป็นคนคุยก็ได้นะอยู่ใต้อำนาจของเรามากเกินไปเขาอาจจะอึดอัดแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในความรักนะคะคุณอาจจะต้องยอมแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันความสัมพันธ์แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็มีปัญหามากแค่ไหนนะสำหรับคนโสดให้คุณมุ่งมั่นฝ่าฟันนะคะเพราะว่าอาจจะมีการประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะถึงแม้อาจจะช้าหน่อยแล้วก็เริ่มต้นอาจจะเหมือนกับ คือดวงเหมือนกับว่าเจอคนรักในลักษณะที่เหมือนกับเป็นคู่ที่ทะเลาะกันหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกันแต่ลงเอยก็คือเป็นคนที่รักกันแล้วก็เป็นแฟนกันประมาณนี้นะคะถ้าคุณเจอในลักษณะนี้นะคะต่อไปเรามาดูในเรื่องของข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลอยากฝากบอกมาถึงคุณ ข้อความที่คุณได้นะคะเดินทางปลอดภัยอย่างที่บอกพระพิฆเนศเมื่อกี้นะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระอินทร์แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะพยายามสร้างแต่สิ่งที่ดีงามความรู้สึกดีๆที่คุณมีต่อผู้อื่นบางครั้งคุณก็เป็นคนที่สร้างบุญกุศลโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนนะบางคนก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวคุณนะคะพยายามสร้างบุญกุศลให้มากยิ่งขึ้นนะจะได้จำเริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปได้เงินได้ทองนะคะการเงินของคุณอย่างที่บอกคุณอาจจะ มีเรื่องดี มีเรื่องวิเศษ มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ พระพุทธทรงนำทางใครก็ตามที่หมั่นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมสิ่งที่คุณทำนั้นมีคนมองเห็นและมีคนได้รับเสมอนะคะ พระพุทธองค์ทรงนำทาง ความดีและสิ่งดีๆที่คุณทำมาได้สร้างสมมานะคะ มันสร้างประโยชน์และทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยทำให้คุณจำเริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้คุณมีแต่ความโชคดี คนที่เกิดในปีฉลูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณอย่างสูงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ